นี่ครับ เอาช็อตสั้นครับวันนี้เนาะ เอาจะช็อตริมน้ำจักหน่อยครับนะ ไปพระใหญ่ครับ อีกช็อตหนึ่งครับนะ เป็นวิวนี่อยากเก็บไว้คือกันครับนะ บรรยากาศต้นหว้าตาย <laughs> ต้นหว้าตาย งัวกินน้ำ กินหญ้าริมน้ำนี่ เอ้ย บรรยากาศนี่คือนะครับนะ บรรยากาศน่าเก็บไว้ถ้าเบิ่งนี่ครับ บรรยากาศขี้ฟ้าก้อนงามๆ ครับนี่ ฟากไปนั่นก็เป็นพระใหญ่ครับ พระพุทธสุวรรณมงคลบพิตรครับนะ พระใหญ่บ้านเตยครับนะ ในอ่างเก็บน้ำอะไรเนาะ ลำน้ำเตยครับ มาเพิ่มเบื้องหลังนี่เป็นลำน้ำเตยโค้งเกษมครับนี่ นี่ก็เป็นบริเวณหลังวัดครับนะ วัดทักษิณชลธารบ้านเตยครับนะ อันนี้ นี่เป็นบ่อนสูบน้ำประปา ประปาหมู่บ้าน ประปาผิวดินครับนะ นี่ครับนะ ประมาณนี้ ครับ เส้นหนึ่งก็ไปพระใหญ่ครับ ทางพุ้นมีคอกหนึ่งครับ น่าจะเป็นคอกพ่อวินมั้งครับ นั่นครับ ดูงัวแล้ว น่าจะเป็นคอกพ่อวินเนาะ งัวบ่หลาย บ่ซั่นบ่พ่อวินกะของประตูครับนะ ตูแม่น้อยนะ นี่บรรยากาศ นี่ครับ ด้านนี้ครับนะ ทางพุ้นก็มีควายกันนะครับ พุ้นเพิ่งมาครับเนาะ ควายของพ่อพ้น สังวาลน้อยครับ แม่เงี่ยมน่าจะเพิ่งออกมาพุ้นครับ ลุยไกลครับเนาะ ทางปกติพุ้นครับ เส้นพุ้นแล้วครับนะ แต่เส้นนี้อาจจะเป็นงัว SanMinifarm มาเลี้ยง นี่มาเทื่อแรกนะครับ บริเวณนี้เนี่ยมาเทื่อแรกเลยสำหรับ SanMinifarm ครับ ก่อนหน้านั้นก็อาจจะพ่อเพิ่นอาจจะมาครับนะ มาเลี้ยงแถวนี้ อยู่บริเวณนี้ครับ หลังวัดกับหลังหนองสิมครับนะ หนองสิมหมู่ 13 ครับ หนองน้ำ หมู่บ้าน นี่ก็มีควายกันครับ พอรู้แล้วงัวครับ นี่ก็มีงัวกัน งัวงามครับนะ สาวเพิ่นเป็นหมอครับนะ สาวเป็นหมอปศุสัตว์ หมองัว หมอควายเนี่ยครับ หมองัว เป็นการเรียนด้านปศุสัตว์ แต่ว่าเอกหยังบ่ฮู้ครับนะ ในแนวทางนี้ครับ ฉีดยาได้อยู่ครับนะ ฉีดยาให้ได้อยู่ แต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยอยู่นะ เพิ่นเพิ่งจะจบมาใหม่ครับ ได้ปีหนึ่งแล้ว ไปไสบุครับเนาะ ไปเฮ็ดงานแถวใดบุ ขอนแก่นหรือเปล่าบ่รู้นะ ก็ถ้าเพิ่นมาก็ได้อาศัยเพิ่นอยู่ครับเนาะ ได้ฉีดยาอยู่ เพิ่นมาฉีดให้นะ ก็ถือว่ายังเริ่มมีหมอในหมู่บ้านครับ เริ่มมีเป็น บ้านเจ้าของครับเนาะ มีเกี่ยวกับปศุสัตว์นะ ทำงานเกี่ยวกับงัวกับควาย พอได้แก้ขัดอยู่ครับ นะครับ นะ <laughs> โดนกันไป ไล่กลับเรียบร้อยครับนะ เมื่อกี้นี่เพิ่นมาทางนี้ครับนี่ สิมาลงเขาทางนี้ครับนะ แล้วตีเรียบร้อย กลับไปแล้ว ไล่ขึ้นไปแล้ว เอ้ย เมื่อยครับ นี่ครับ อ่ะ คลิปนี้บ่เอายาวหรอกครับ เอามาสั้นๆ พอได้เบิ่งเก็บบรรยากาศตรงนี้ครับนี่ มักวิวนี่เหลือเกินครับนี่ วิวพระใหญ่กับกกหว้าตาย เป็นอิหยังที่แบบ <laughs> ได้ฟีลลิ่งอีหลี <laughs> ถ่ายเก็บไว้ครับนะ ภาพบรรยากาศ เป็นตาเบิ่งตาเบิ่งฮะ อนาคต หาเบิ่งยากครับนะ ต่อไปก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยครับนะ คือเก็บภูมิประเทศไว้ ภูมิลำเนาไว้ ประเทศว่าถ้าเบิ่งว่าท้องถิ่นเจ้าของพัฒนาไปจั่งใดมาจั่งใดครับนะ พอได้เบิ่งย้อนหลังกะคืออยู่ครับนะ อ่ะ คลิปนี้ก็สั้นๆครับ บ่ยาวครับเนาะ เป็นคลิปต่อเนื่องจาก เป็นต่อๆกันจากคลิปที่แล้วครับนะ คลิปมาสวนนี่แหละ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ